ก็กิจกรรมจะเป็น ง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากน้องๆคนแรกก่อนให้แนะนำชื่อตัวเอง ก็คือพูดเป็นชื่อเล่นตัวเอง เสร็จแล้วคนถัดไปก็จะพูดชื่อเล่นของน้องก่อนหน้า แล้วก็รวมถึงชื่อเล่นตัวเองต่อ แล้วก็จะส่งต่ออย่างนี้ไปเรื่อยจนถึงคนสุดท้าย
ผมชื่อมาร์คครับ
มาร์คยีนครับ มาร์คยีนอาร์ตี้
มาร์คยีนอาร์ตี้ปลา
มาร์คยีนอาร์ตี้ปลาปิ๊กค่ะ
ยูอลิเซีย พิชามาศ
พี่พี่มู่เองค่ะ คนที่เป็นคนจัดค่ายนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนตอบคำถาม สื่อสารกับน้องในช่วงลงทะเบียนนะคะที่ก็จัดค่ายนี้ขึ้นมาเนื่องจาก คิดว่าค่ายอักษรน่ะค่ายที่เป็นเกี่ยวกับศิลปภาษาหายาก
ที่บอกค่ายค่ายภาษาน่ะก็มาเรียนส่วนใหญ่ค่ายภาษานะครับเรียนภาษามาฝึกภาษามันมีเยอะแยะแต่ว่ามันไม่มีใครจะมาบอกว่าเออ จะไปเรียนอะไรอ่ะ เที่ยวเดินทางต่างประเทศปีละสามสิบสามไฟล์ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน ยุโรปอเมริกานี่ปีอันนี้ไปดูงานที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่อังกฤษนะคะไป เนเธอร์แลนด์ไปเยอรมัน ไปอัมสเตอร์ดัมปารีส
ไกด์เลยกัน
อาไกด์อาไกด์นะถ้าไกด์นะแปลกๆก็คือว่าครั้งแรกที่จะมาทำอาชีพไกด์มันเป็นการวัดดวง มีภาษาอย่างเดียวไม่พอมีโปรไฟล์เป็นอักษรจุฬาอย่างเดียวยังไม่พอ มีโปรไฟล์เรียนศิลปะก็ยังไม่พอสิ่งที่สำคัญถ้าจะมาเป็นไกด์ได้นอกจากเรียนอักษรแล้วต้องทำอะไรต้องมีจิตบริการ
ข้อดีของที่ว่าเราพอจบอักษรปุ๊บเขาก็จะเหมือนแบบว่าการันตีแล้วว่าภาษาอังกฤษเราก็นึกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ใช่นึกว่ามันก็คือเป็นการการันตีว่าภาษาอังกฤษเราเข้าได้ ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีดังนั้นการเรียนต่อโทด้าน ที่เป็นโปรแกรมต่างนานาชาติเนี่ยมันก็เขาก็พิจารณาแล้วก็เข้าเข้าได้ค่อนข้างง่าย
อย่างเงี้ยล่ามมันจะไม่หมดจากอาชีพเลยเหรอเพราะมันมี เอ ไอ มาช่วยแล้วอ่ะเออมันมีมันมี translator มี ChatGPT เข้ามาแล้วเนี่ย ล่ามพวกเราจะอยู่ได้ไหม
คือหนูสนใจอะค่ะแต่ว่าแบบหนูโดนบอกว่าแบบเดี๋ยวก็โดนแย่งงานอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเริ่มกลัว
เป็นล่ามเออมันมีล่ามล่ามจะมีหลายแบบ
อ่ะ
เอ่อล่ามเหมือนกับถ้าล่ามพูดกับเอ่อตัวแปรที่เป็นเขียนเพราะฉะนั้น
อ่ะ
เอ ไอ ที่มาช่วยนะมันช่วยได้ในประโยคที่มันเป็น simple sentence
อืม
ที่มันไม่ใช่ complex sentence อย่างเช่น
ใช่
ประธานกริยากรรมนะแต่ประโยคที่มันซับซ้อนมากกว่านั้น มีประธานมากกว่าหนึ่งคน หรือมีคำศัพท์ technical terms มีคำศัพท์เฉพาะต้องดูบริบท เอ ไอ ก็ยังช่วยเราไม่ได้ แต่ เอ ไอ เนี่ยช่วยทำให้มันง่ายขึ้น
ใช่
ก็คือว่าเออจริงๆที่จบอักษรเนี่ยพี่จบสองปริญญานะคะปริญญาตรีก็จบที่คณะภาควิชาศิลปะการละคร Dramatic Arts นะคะแล้วก็ทำงานเป็นนักเขียน เอ่อนักเขียนบทละครไปเรื่อยๆแล้วก็ระหว่างนั้นก็สอนหนังสือแล้วแล้วก็มาเรียนโทนะคะเอ่อโดยโทสาขาเมื่อกี้ก็เกริ่นมาแล้วก็คือเป็นสาขาเอ่อวรรณคดีเปรียบเทียบซึ่งจริงๆแล้วเป็นเอกหนึ่งอยู่ในเอ่ออยู่ในอักษรอยู่แล้วเนอะต้องบอกว่าเด็กยุคนี้อยากเป็นคนเขียนบทน้อยน้อยนะคะน้อยเพราะว่ารู้สึกว่างานเขียนบทมันเหงามันเขียนอยู่บ้านอ่ะมันอยู่หน้าคอมบางคนจะรู้สึกว่าตีตันแต่ครูจะบอกว่าเออในความในความเหงาหรือความโดดเดี่ยวนั้นน่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะงานเราไม่น่าเบื่อเพราะว่าเราเปลี่ยนเรื่องทีเหมือนเหมือน nature งานเราเปลี่ยนนะคะเราทำละครเรื่องใหม่เราก็ต้องสร้างโลกใบใหม่แล้วก็จะเข้าไปอยู่ในอีกโลกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักเลยอย่างในกรณีของหนึ่งในร้อยเนี่ยอ่าเมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องศาลเยอะแยะเหมือนกันพอตัวละครเรื่องใหม่ของครูพระเอกจะต้องเป็นนักกฎหมายในที่นี้เป็นผู้พิพากษาแต่เป็นละครพีเรียดเนอะเป็นผู้พิพากษาตั้งแต่ในยุคแบบสองสี่เก้าศูนย์เนี้ยครูก็ต้องเข้าไปดูว่าแบบเฮ้ยคนทำงานผู้พิพากษานักกฎหมายอ่ะเขาใช้ชีวิตยังไงเขาทำงานยังไงต้องมีคดีในเรื่องดังนั้นอ่ะเออทุกเรื่องมันทำให้เราต้อง research เยอะมากครูทำละครเพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า human touch เอ่อครูตั้งใจทำละครเพื่อให้ คุณพ่อคุณแม่และคุณลูกมีบทสนทนาตอนกินข้าวได้เพื่อนที่ออฟฟิศตอนกลางวันกินข้าวแล้วไปกินข้าวแล้วมีเรื่องคุยเพราะเรามีเรื่องแทนที่เราจะนินทาเจ้านายคนเดียวกันเราก็อาจจะนินทาเฮ้ยแกดูเมื่อคืนปะอีตัวละครตัวเนี้ยครูต้องการ human touch อันเนี้ยให้มันกลับมาในยุคดิจิตอลข้อเสียอันนึงของการเป็นเด็กอักษร แล้วเป็นนักเขียนใน industry มันจะมีความเหยียดเราค่ะ เออเพราะครูจะบอกว่าหลายๆคนเชื่อว่าการเขียนบทไม่ต้องเรียนก็ได้
เราไม่ใช่นิเทศ
เพราะเอ่อคล้ายๆเมื่อกี้ที่ครูพูดนะก็คือว่าเวลาเราคนวิจารณ์คนจะวิจารณ์ที่ตัวเรื่องก่อนแต่คนจะไม่วิจารณ์ว่าเอออีนี่เล่นไม่ดีเพราะว่าเอ่อ ประโยคเมื่อกี้เขาไม่มี eye contact อย่างเงี้ยมันเป็นทักษะ ในระดับลึกทำให้การวิจารณ์ละครในด้านอื่นๆน่ะมันยากมันซับซ้อนแต่คนเป็นในเชิงมนุษย์ทุกคนเป็นมีสัญชาตญาณในการเล่านะคะแค่เย็นนี้คุณกลับบ้านคุณเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าวันนี้มาทำอะไรโพสต์อ่า X เป็นหนึ่งโพสต์ก็เป็นเทคนิคในการเล่านั้นสัญชาตญาณในการเล่ามีในตัวมนุษย์ทุกคนดังนั้นในตัวมนุษย์ทุกคนน่ะเขาก็จะเชื่อว่าเขาเล่าเรื่องได้แต่พอไม่ได้มาเรียนแปลว่าเขาเล่าได้แต่เขาไม่ได้ถูกฝึกปรือเพราะเวลาคุณทำงานที่เป็นงานเขียนหรืองาน commercial art ไม่ได้เขียนให้ตัวเองอ่านเราเขียนให้คนอื่นอ่านเราต้องถูกฝึกให้เขียนให้สื่อสารกับคนอื่นให้ได้
โอเคครับของพี่ก็ จะพูดว่าไม่ค่อยชัดอ่ะเดี๋ยวก็จะวิชาการแต่ว่าจะน้อยกว่าพี่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะคุยกันสนุกสนุกอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
งาน public แล้วก็ได้ทำงานจริง มากขึ้นแล้วก็ หลายๆหลายๆครั้ง คณะเราก็เอาละครจากด้านนอกมาเหมือนล่าสุดที่เพิ่งเล่นไปเมื่อเมื่อวานเลยอะไรเงี้ยก็เป็นละครของสเปนอะไรเงี้ย มันก็ได้ทำงานกับคนที่ เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำงานเช่นเราทำงานกับละครสเปนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเปิดโลกอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเออมันมันปลูกฝังให้ให้เราทำงานตั้งแต่แบบพี่อะทำงานตั้งแต่ปีสองเลยอะเออรู้สึกว่าโตมากับ การทำงานแบบว่าเริ่มตั้งแต่แบบเข็นฉากยกฉากจนแบบ ทำอะไรต่อมีอะไรไปแล้วอะไรเงี้ย
เผื่อไปเจอในข้อสอบอะไรขึ้นมา
มันแปลว่าอะไรเดี๋ยวก่อนเข้าใจไหมว่าไอ้ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดหมายถึงอะไรอ่ะ
ใบใหญ่มากแต่สุดท้ายทุกคนก็รู้อยู่ดี
อ่า อ่า นี่แหละคือ
เชื่อไหมทักษะที่เธอจะได้แน่นอนอะรู้ทันคน
เขาจะไม่เสียรู้
ไม่เสียรู้มิจฉาชีพใช่ใช่เอาโอเคเรื่องวิชาการจบแล้วเดี๋ยวมาจับฉลากกันนะคะน้อง
รางวัลใหญ่ น้องผู้การ
ๆผู้การ
ผู้การได้เป็นเงินสด ห้าพัน เยน เป็นการศึกษา
มสี่มห้าเนี่ย เริ่มทำได้เลยไม่ใช่ว่ายื่น port ปลายปีเธอเพิ่งมาเริ่มทำอะไรแค่ช่วงมิถุนา อันนั้นแสดงว่าเร่งแล้วไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่แรก ขอให้มสี่มห้าเริ่มทำได้เลยเก็บสะสมผลงานไปทำกิจกรรมไปเข้าค่ายหรือไปสอบ
ค่ายวันนี้ก็ ได้รู้ว่าแบบในทางสาย ถ้าไปต่ออักษรแล้วอ่ะจะได้ อาชีพแบบว่ามีอาชีพอะไรบ้างเพราะว่าตอนแรกนึกภาพไม่ออกว่า จบอักษรไปแล้วไปทำงานอะไรต่อบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ก็คิดว่าได้ความรู้อะไรที่แบบว่าสายอาชีพใหม่ๆที่ไม่เคยรู้
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะดีใจที่ได้มาเข้าค่ายนี้ค่ะแล้วก็ได้ port ไปทำ portfolio ต่อแล้วก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับคณะอักษรศาสตร์แล้วก็วิธีแบบประสบการณ์จากพี่ๆด้วยค่ะก็ดีมากๆเลยค่ะ
ก็สนุกมากแล้วก็ คำถามที่ หาที่อื่นไม่ได้ก็ได้มาตอบเพราะว่า พวกพี่ๆเขาตอบคำถามกันค่ะ
ก็ได้ความรู้จากค่ายนี้แบบ วิธีการใช้ชีวิตในคณะนี้ค่ะแล้วก็แบบได้รู้เกี่ยวกับคณะนี้แบบลึกขึ้นมากขึ้นค่ะว่าแบบเรียนยังไงบ้างค่ะ
ได้เรียนรู้จากประสบการณ์พี่ๆเขาค่ะแล้วก็
ได้รู้เรื่องสังคมภายในคณะด้วยค่ะ